การดีเบตของว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาว่าจะสามารถเรียกคะแนนนิยมสนับสนุนผลการเลือกตั้งให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือนายโจไบเดนใครกันแน่ที่จะสามารถครองตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบ นี้ได้ การดีเบตจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ แปด ตุลาคมตามเวลาประเทศไทย ซึ่งณปัจจุบันนายโจไบเดนยังคงมีคะแนนนำตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ ทั้งนี้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าหากโจไบเดนสามารถครองตำแหน่งประธานาธิบดีได้ การเคลื่อนไหวหรือการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะมีสัญญาณการทิ้งตัวลงหรือปรับตัวลง ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามหากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถครองตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่สอง การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐยังคงมีแนวโน้มดำเนินต่อไป และทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอาจถูกลดความน่าสนใจลง ดังนั้นการโต้วาทีระหว่าง รองประธานาธิบดีไมค์เพนจากพรรครีพับลิกันและวุฒิสมาชิกคาเมราแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตจึงเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะชี้นำผลการเลือกตั้งในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้